ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทช่วยเหลือทีมงานอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้วันนี้ผมดอกเตอร์ประสิทธิ์บัวทอง ได้ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond บริษัทท็อปอัพทูริส ขอขอบคุณท่านประธานดรสรวัตรไพศาลสรวัตรคุณพัฒรีไพศาลสรวัตรผู้ก่อตั้งบริษัทท็อปอัพทูริส ผมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอดีตรับราชการทหารและเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อนได้ชวนให้ไปฟังธุรกิจเครือข่ายหลายครั้งแต่ก็ไปด้วยความเกรงใจเพราะไม่เคยเชื่อในธุรกิจเครือข่าย แต่เมื่อได้ฟังวิทยากรที่บรรยายเป็นถึงระดับด็อกเตอร์ทำให้ผมฉุกคิดและมองเห็นโอกาสที่จะทำให้รวยได้จึงตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายได้ศึกษาเรียนรู้ทำตามผู้นำที่ประสบความสำเร็จอย่างจริงจังทำให้ผมสำเร็จตั้งแต่เดือนแรกรับรายได้มากกว่าเงินเดือนที่ทำมา ยี่สิบ กว่าปีจึงตัดสินใจลาออกจากอาชีพรับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และทำธุรกิจเครือข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผมประสบความสำเร็จสูงสุดเป็นผู้นำเงินล้านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นำพาทีมงานประสบความสำเร็จมากมายมีรายได้ปลดหนี้สินซื้อบ้านซื้อรถและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากประเทศฝรั่งเศส โอกาสในวัย หกสิบสอง ปีช่วงเรียนขับเครื่องบินที่จังหวัดนครนายกได้พบกับธุรกิจท็อปอัพทูริสโดยการแนะนำจากโค้ชหมูประภัสสรน้อยศิลป์ โค้ชไก่ธีรยุทธ์นินพานิชผมได้ศึกษาเรียนรู้ระยะหนึ่งเมื่อเรียนขับเครื่องบินจบจึงได้ตัดสินใจทำธุรกิจท็อปอัพทูริสอย่างจริงจังโดยการชักชวนแนะนำผู้คนในทุกที่ทุกโอกาสทำให้ผมประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนขึ้นตำแหน่งรูบี้ในระยะเวลา สิบ วันหลังจากนั้นได้ช่วยทีมงานและขยายทีมงานอย่างต่อเนื่องใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วันขึ้นตำแหน่งแอมมารอนด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทขยายและสร้างทีมงานให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องในทุกที่ทุกโอกาสนับเป็นความภาคภูมิใจทำให้ปัจจุบันกับผมดอกเตอร์ประสิทธิ์บัวทองได้ขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond เป้าหมายต่อไปผมจะช่วยเหลือและพัฒนาทีมงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทีมงานได้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงขึ้นให้มากที่สุด หากวันนี้เราสู้แล้วถอยหนี แล้วจะมีความยิ่งใหญ่ให้ใครถาม หากวันนี้เราสู้ทนแล้วมีคนติดตาม คงถูกถามความยิ่งใหญ่ทำอย่างไรเอ่ย